ตอนนี้มันเกินเยียวยาแล้วกับรถพวกนี้นะ กลับมาได้นะครับผม 2017 นะ จบวัน2018 เครื่อง 1,300 ซีซีเป็นเบนซิน และแถมเป็นตัว High ด้วย ตัว High คือเป็นล้อดำแน่นอนนะ ยางรัดให้ใหม่ๆเลยนะผมปี 2025 ยางปีนี้เลย รุ่นใหม่คือภายในใหม่ นะ ได้ดูดิดูแลค่อนข้างถึงนะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างใหญ่นะ แต่มีจอกลางจอใหญ่ เมาส์ control มาให้เรียบร้อย เลขไมล์นะ แค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองกุญแจเนี่ยไม่ต้องใช้นะ เป็น keyless พกไว้กับตัว เปิดประตูรถได้เลย นะ ดูเด็
สบายสบาย จอดสบายสบายเลย
คุยบอกราคาใช่ป่ะไปแค่ 259,000 บาทพอ 259 ไม่ได้ฟังผิดนะ ตอนนี้มันเกินเยียวยาแล้วกับรถพวกนี้นะ วันนี้เอาไปเลยนะครับผม เป็นรถที่ผมแบบโคตรเบื่อเลย กลับมาได้นะครับผม 2017 นะ จบวัน2018 เครื่อง 1,300 ซีซีเป็นเบนซิน และแถมเป็นตัว High ด้วย ตัว High คือเป็นล้อดำแน่นอนนะ ยางรัดให้ใหม่ๆเลยนะผม ปี 2025 ยางปีนี้เลย ล้อยางใหม่ๆ ผมจัดการให้ดูแลให้ก่อนออกไปเลย ตัวรถเป็นตัว High ดูจากพวงมาลัยปกติไม่มีข้างหนึ่งเนาะพวกคุณโทรไม่มาใช่ไหมครับแต่มีจอกลางจอใหญ่เมาส์ control มาให้เรียบร้อย เลขไมล์นะ แค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะมันยังไม่ข้ามแสนโลเลย มันวุ่นวายว่ะ กับการเอกสารนะ เอกสารมันวุ่นวายจริงๆ แต่นี่เดี๋ยวผมจัดการให้นะ จัดไฟแนนซ์ได้ตามปกติ ใช้เงินดาวน์แค่ไม่ถึง 10,000 บาทเลย เดี๋ยวผมดูแลให้นะผมกับปี 2017 ตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารับรองว่า body เนี่ยไม่มีการชนเกิดขึ้นแน่นอนกับ Mazda 2 เบนซินนะครับผมสีเทาดำนะของ Mazda เนี่ยสีถือว่าเป็นสีที่ทำออกมาสวยมากๆนะครับผมและเป็นตัวที่ Mazda นี่ออกมากี่โฉมเนี่ย ก็ไม่ค่อยตกรุ่นเนาะเพราะมันทำหน้าตาคล้ายๆกันหมดเนาะเพราะเขาเอาไปเล่นกับภายในไงรุ่นใหม่คือภายในใหม่ นะได้ดูดิออกมาทางพวกมินินะมินิ BM อะไรนะการดีไซน์รถภายในเนี่ยไม่เหมือนรถญี่ปุ่นเลยเนาะอย่างว่านะครับเพราะว่าแบรนด์นี้ตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น top class ของเขาเลย คุยบอกราคาเลยใช่ป่ะปี 17.18 นะเอาไปแค่ 259,000 บาทพอ 259 ไม่ได้ฟังผิดนะจัดไฟแนนซ์ให้สบายๆนะผมจะซื้อสดก็ไม่มีการบวก VAT ขายราคานี้รถมีอะไรบ้างวะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันสวยหรือเปล่า แต่การันตีให้เลยว่าสวย 100% ตามไปชมเลยครับ สังเกตว่าช่วงหน้านะ นี่รถ1,300 ซีซียังถือเป็นอีโก้คาร์ได้เนาะแต่หน้านี่ยาวยาวแบบว่าเหมือนซีดานปกติเลยอะไม่ใช่อีโก้คาร์แล้วอะนะรวมถึงเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็น4สูบด้วยนะครับผมใครเทียบหาอยู่นะหาอีโก้คาร์พวก3สูบอะที่ราคาประมาณเกือบเกือบ 200,000อะเพิ่มอีกนิดเดียวนะได้รถ4สูบนะเว้ยได้มาด้านะเว้ยได้เทคโนโลยีของ Skyactiv ออกไปนะครับเพิ่มอีกแค่ 4-5 หมื่นอะโคตรคุ้มนะ ไม่มีการชนเลยดู mark ในเดิมปกติหมดนะครับผมไม่มีการแก้งานนะผมหัวน็อตไม่มีการไขอะไรเกิดขึ้นนะครับผมรถสวยใสแน่นอนนะครับผมปีกไฟฝาอะไรต่างๆเดิมๆครบหมดนะครับผมแล้วไม่มีการชนหนักหรือเบามาก่อนแน่นอนจุดตัด คมๆเลยนะครับรถสวยคมๆคมๆไม่มีการชนใดๆเกิดขึ้น รถสวยรถเดิมนะ แต่จะบอกว่าฝากระโปรงข้างหน้าฝากระโปรงหน้าคันนี้ มีไขไม่เถียงนะครับผมแต่รถเนี่ยเดิมๆฝาอย่างนี้เคยไขนะจะโดนหลอกเคยไขแน่นอนนะครับผมแต่ฝาในดูดิไม่มีการไขเกิดขึ้นมักในเดิมๆหมดนะครับผมรถสวยรถเดิมแน่นอนไม่ใช่รถมือเดียวนะเป็นรถมือที่2ไปถึงพี่ก็จะเป็นมือที่3นะผมได้ Mazda 2นะครับผมตัว Sky Active นะเป็นโฉม4ประตูเป็นตัว High ในราคาแค่ 259,000 บาทที่ต้องย้ำเพราะบอกว่ารับรองเลยว่าไม่มีใครให้ offer ที่ดีกว่านี้แน่นอนกุญแจเนี่ยไม่ต้องใช้นะเป็น keyless พกไว้กับตัวเปิดประตูรถได้เลย นะรับรองได้ว่า ใครหาใครมองใช้อยู่ให้เป็นรถคันแรกของลูกของหลานนะผมว่าเหมาะด้วยประการทั้งปวงนะผมในราคานี้ ราคาเบาๆแน่นอนดีกว่าไปซื้อพวก3สูบนะถ้าพูดถึงราคานี้นะซื้อ3สูบ อันตรายกว่าบางคนบอกว่ามันขับคันแรกอ่ะไม่ต้องเอารถเหยียบแรงมากๆหรอกมันพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเว้ยเพราะบางทีแล้วเวลาจังหวะเราจะแซงเนี่ยถ้าเราไม่มีกำลังให้แซงเนี่ยกลายเป็นอันตรายกว่าพอเราไม่มีกำลังให้แซงอ่ะมันปลอดภัยกว่าแน่นอนถ้ารถมีกำลังให้แซงนะครับผมอาร์คต่างๆเดิมหมดจากโรงงานนะครับผมไม่มีการชนพลิก ตะแคงคว่ำหรือน้ำท่วมมาก่อนนะครับผมตัวรถปี17นะจดปี2018ไม่มีการหลอกปีเกิดขึ้นขายความจริงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปีจะเป็นสภาพรถยนต์เคยมีชนหรือเปล่าเรายินดีให้ดูทุกส่วนอยู่แล้วนะครับผมตามมาตรฐานพวกเรานะครับซูพีรถมือสองนะครับผมเบอร์เดิมเลย081ครับ619 6377ปอมซูพีครับรับสายเองทุกข้อความนะ รวมถึงทุกช่องทางที่ซูพีรถมือสองนะครับผมเข้าไปแล้วก็จัดการนะกระทืบไปเราทุกปุ่มเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานนะครับผมแต่ถ้าหากชอบความสะดวกชอบความรวดเร็วนะครับผมชอบความว่องไวนะมาที่หน้าจอได้เลยนะครับผมหยิบมือถือขึ้นมา add ได้เลยนะถูกใจใช่เลยแล้วอ่ะจะส่ง location มาให้จัดไฟแนนซ์หน้าบ้านหรือจะซื้อสดให้ส่งรถหน้าบ้านเรายินดีบริการทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับการซื้อขายรถยนต์สมัยใหม่แบบนี้ Skyactiv นะอย่างที่บอกไปนะครับผมปี 17.18 ในราคาแค่2กลางๆแล้วสึกได้รถสวยด้วยดูดิ เดิมหมดเลย ปีกทุกอย่างเดิมๆจุดตัดคมๆนะผมไม่มีการชนมาก่อนทั้งหน้าและหลัง เหตุผลที่มันถูกเนี่ยคือที่จะบอกอะมันไม่ใช่เรื่อง body ไงมันเป็นเรื่องความน่ารำคาญของเอกสารซึ่งผมก็ไม่สามารถควบคุมได้ทุกอย่างเดิมหมดเลยเห็นปะ ผมควบคุมไม่ได้ไม่ว่าเด็คนที่ผมไม่เอามาก็ควบคุมให้ไม่ได้รถออกมาจากแบงค์แท้ๆนะแต่แบงค์ไม่รับผิดชอบ ดูเด็แต่รถได้เดิมหมดเลยนะครับผมเขาบอกว่าอะไรรถเล่มหายแล้วเราจะรู้ได้ไงในเมื่อลูกค้าติดไฟแนนซ์อยู่ ปิดออกมาเล่มหายบอกไม่จัดโทรหาธนาคารเดิมมานะเขาบอกไม่จัดแต่เรามีที่จัดให้คุณแล้วครับเราเลย offer ให้ในราคาโหดๆไปเลยนะเอาไปแค่259พอนะครับผมเห็นราคาตลาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมขายคุณแค่259ปี2017 2018นะครับผมตัว High ด้วยดิปัญหาคือมันเป็นตัว High ด้วยนะ อย่าไปโดนใครแบบบอกว่าขายถูกเราไม่โชว์รถอะไรแบบนี้นะคันนี้ขายราคาดีไม่เราไม่ได้ขายถูกขายราคาดีขายราคาที่ ต้องถูกใจกับรถด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าขายราคา ถูกๆแล้วรถมีอุบัติเหตุไม่ใช่ทางเราอย่างแน่นอนนะผมกล้าโชว์ทั้งคันแบบนี้แน่นอนหน้าร้านหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตขายราคาเดียวกันนะ 259,000 บาทแล้วที่บอกไปเนี่ยเราเป็นรถมือที่2ก็คือมือแรกคือไฟแนนซ์มือ2เจ้าของถัดไปมือ3ก็เป็นไฟแนนซ์เจ้าของถัดไปแต่ว่าตอนนี้คุณพี่เนี่ยจะเป็นมือที่3ปุ๊บ เดิมแน่นอนทุกสัดส่วนนะครับผมรถสวยแน่นอนนะ เอ้า ขอบอกเลยว่าโชว์ทุกสัดส่วนแล้วนะว่าไม่มีชนอย่างแน่นอนและ option ตัว High เนี่ย ก็บอกว่าให้มาจุใจจริงๆเดี๋ยวไปดู option แล้วก็พร้อมกับไปขับรถรอบคันกันเลยดีกว่า ถ้าใครชอบแบบว่า ความคุ้มค่าที่ไม่มีอยู่จริงนะรถอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย เป็นรถแบบว่าเข้าขั้นรถขายดีอะรถมาตรฐานเลยนะ กับ Mazda นะ ดูดีไซน์ดูอะไรก็รู้แล้วมันแตกต่างจาก รถญี่ปุ่นทั่วไปเยอะมากนะ นี่ขนาดเป็นตัวเล็กสุดของเขาเลยนะครับนี่คือ Mazda 2 นะครับผมเป็นตัว 4 ประตูเบนซินปี 2018 แค่เห็นจอนี้ ก็คือเป็นตัวท็อปแน่นอนแต่เป็น3ท็อปอะนะผมก็ไม่ใช่เซียนมาด้ามันก็จะคือมี High High Plus แล้วก็ High Connect ตัวนี้เป็นตัว High เพราะว่ามี multi แค่ข้างเดียว ไม่มี Paddle Shift ไม่มี Cruise Control อ่ะนี่เป็นตัว High แน่นอนนะครับผมมีเมาส์มาให้เรียบร้อย ตรวจสอบสถานะรถอะไรเนี่ยเหมือนรถยุโรปเลย ภายในก็กึ่งรถยุโรปเหมือนกันนะ
อืม
กึ่งรถยุโรปแต่ว่าได้ feel ญี่ปุ่นแบบ พวกพวงมาลัยพวก อื่นๆนะได้ feel รถญี่ปุ่นขึ้นมาดูเลขไมล์เลย 85,000 โล รถมือเดียว นะครับผม พูดตรงว่าคันนี้รำคาญซึ่งจุกจิกของการจัดรถยนต์สมัยนี้นะของใครซื้อสดขอบอกเลยว่าเข้าหูแน่นอนปี 18 4 ประตูมาด้า2ตัว High ผมขายแค่ 259,000 บาทพอก็กระซิบหลังไมค์มาได้ว่าเอ้ยทำไมราคามันโดนนะกระซิบมาได้เลย body สวยจิ๊บ นะรถไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยโอนขนส่งได้เลยนะโอนขนส่งได้เลยนะครับผมใช้เงินดาวน์เนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เลยนะเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้ 259,000 บาทนะได้มาด้า2ไมล์แท้ 80,000 กิโลเมตรคนต้องใช้เลยนะดูแลค่อนข้างถึงนะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างใหญ่เลยนะ ล้างกระจุกกระจิกขึ้นมาเฉยๆรถค่อนข้างดูดีเลยนะนี่ท่านถ้าโซมตรงนี้ชอบแตกไม่ได้แตกหักสิมันจะขาดถ้าโซมอ่ะเหมือนไอ้นี่ไงเหมือนเอาพายเวลไฟที่แกถาม
ไม่ต้องล้างแล้ว อืม
ลองจับหนังมันดูเด็เหมือนบนหัวเอาพายเวลไฟตรงนี้เลย
เออใช่อย่างเดียวกัน
คล้ายๆกันเลยพูดถึงมันเป็นแบรนด์ที่ไม่รู้สึกถึงการแบ่งแยกเพศเหมือนกันนะความรู้สึกมันเหมือนแบบผู้ชายก็ขับได้ผู้หญิงขับได้ความหมายอ่ะคือรถบางคันมันเหมาะสำหรับผู้หญิงไปเลยอ่ะอย่างนิสสันมาร์ชอย่างเงี้ย
อ่า
มึงคิดภาพตัวเองเข้าไปขับออกป่ะ
เออ
มันก็นึกไม่ออกใช่ป่ะหรือว่านิสสันทีด้าอะไรอย่างเงี้ยมันแบบบางแบรนด์เนาะต้องเป็นผู้หญิงไปเลยอย่างเงี้ยแต่มาด้านี่มันได้หมดนะ คือแบบว่าจะผู้ชายผู้หญิงขับผมว่า ไม่น่าเกลียดเลยอ่ะ
รถมัน
นะแล้วไซส์มันก็กำลังดีนะเว้ย ภายนอกดูเหมือนเล็กนะแต่ภายในมันเล็กกว่าชุยภายในก็ดูโอเคไม่ได้น่าเกลียดมากพูดถึงนะผมว่าโอเคเลยสำหรับแบรนด์นี้รถยนต์อะไรที่แบบว่า underrate มากๆก็ต้องเป็น Mazda เนี่ยแหละอะไรมันแพงนู่นนี่นั่นใช่ แต่ต้องคำนึงถึงตอนใช้งานด้วยใช่ป่ะถ้าคนแบบว่า ใช้งานชอบแบบว่า ช่วงล่างมั่นคงมั่นใจได้ขับขี่แบบว่า ถึงอ่ะ Mazda นี่ไม่ต้องคุยนะไม่มีแบรนด์ไหนกินได้แน่นอนถ้าเกิด แต่งไม่แต่งเจอไม่แต่งอ่ะไม่มีแบรนด์ไหนกินได้ดูมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยมึง เนี่ย
โอเค
ครบหมดอยู่แล้วซูมซูมอยู่แล้ว
โหซุ่มซูม
ขอบอกเลยนะว่าไม่มีอะไรกินได้กินยาก ถ้าเทียบกันตัวต่อตัวนะกินยากกับแบรนด์อื่นนะไม่อยากจะไปข่มนะมันแบรนด์อื่นๆสู้ไม่ได้หรอกถ้าเทียบอีโคคาร์ด้วยกันนะผมเครื่อง1,300เองนะ เครื่อง1,300เองนะเว้ยใครชอบก็ จัดมาแล้วผมว่าคุ้มค่าจริงๆนะกับราคานี้ยิ่งคุ้มค่าเลยเป็นเพราะความรำคาญของผมนี่แหละผมขออนุญาต ตัดใจขายไปเลยนะไม่ต้องดูทุนละช่างมันนะครับผมเอาไปแค่259พอรับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน ไปเปิดดูได้เลยเราแบบ เร้าใจกว่าทุกที่แน่นอนนะครับอ่ะ ดูเด็ก
สบายสบายไว้ใจได้
โอ้ยมาด้าแกก็ขับมาได้อยู่แล้ว
ก็ใช่ไง จอดสบายสบายเลย
เนี่ย จอบอ สวยงามดีพร้อม ราคาแค่259ปีใหม่ๆปี2018นะผมเอาไปแค่ 259,000 บาทพอ 0816196377 เบอร์ผมครับปอมซูพีเบอร์เดิมนะครับผมกับทุกช่องทางที่ซูพีรถมือสองนะเข้าไปแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเนาะมีปุ่มไหนก็อยากกดก็ช่วยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับรวมถึงหน้าจอนะ add เข้ามาได้เลยจะขอรูปเพิ่มเติมขออะไรก็แล้วแต่จะขอรูปซอกรถก็ขอมาได้นะไม่มีปัญหานะถ้าเกิดบอกว่าดูวิดีโอแล้วดูไม่ทันหรือว่าอะไรเงี้ยก็ขอได้ทุกอย่างแหละหรือจะขอ location ส่ง location ของคุณไปให้ได้ทั้งสิ้นนะถ้าสนใจจริงเนี่ยเรายินดีบริการนะครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูรอบคันนะเดี๋ยวมาเขาจัดการให้ดูให้รอบคันเลยนะวันแรกที่รถเข้ามาไม่แท้แค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองเกิดงองแงนะ ผมรับผิดชอบรถให้ปีหนึ่งที่ศูนย์มาสด้าทั่วไทยผมจัดการให้ดูแลให้สวัสดีครับ